ตามองแม่เจ้าแม่ธรรมเนียม89ไม่ธรรมดาแล้วว่ายังไงพ้นพิพัฒน์พ้นเอาแล้วเริ่มเบียดเริ่มเสียดเริ่มสิงมาต่อไม่มีใครกลัวใครเอาแล้วลูกผู้ชายต้องอย่างนี้ลูกผู้ชายตัวจริงใส่กันมาแบบซิ่งซิ่งซิ่งวิ่งลุยมาแล้วจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมมองไกลๆเนี่ยเหมือนตะขาบพัน
เบอร์หนึ่งเมืองไทยเนี่ย
มือเหนือน้ำไม่พูด
เบอร์หนึ่งเมืองไทย
ฝีพายใส่กันหวังจะข้ามผ่านเพื่อกันชัยต้องถามว่าจะได้เลี้ยวแหลมไขจะอยู่แข่งกันมาทั้งวันหนีเท่าไหร่ใส่กันมาทำเป็นพระพุทธเจ้าลองน้ำแดงจะกับพิพัฒน์ผลร่องน้ำสีน้ำเนียสีทะเยนใส่กันมาแล้วครับท่านผู้ชม
ไม่หรอก
เอาดูแล้วดูดีๆครับท่านผู้ชมว่าแล้วก็ว่าแล้วมาถึงตรงนี้เจ้าแม่ธรรมเนียมร่องน้ำแดงยังไม่ลดลาวาสองครับยังเริ่มบดเกี่ยวไปเริ่มเสียกันสีกันมาลูกหอยปูปลาหลบหลีกนี้ไปออกสับออกหอยปูปลาหลบหลีกเลยครับเหมือนกับงานดอกไม้มังเลยเพราะว่าคู่นี้ยังไม่รู้ว่าใครใครเริ่มตีแรงแซงหนีแล้วร่องน้ำน้ำเงินหนีน้อยจะหนีได้หรือไม่ได้
เอาละครับว่ายังไงจะพยายามหรือเปล่าแต่ความพยายามหรือเปล่าเจ้าแม่ธรรมเนียมช.33เอาแล้วเริ่มดิ้นเริ่มดิ้นเริ่มเบียดเริ่มเสียดเริ่มสีมาจะทันหรือไม่เอาแล้วผลพิพัฒน์ผลพิพัฒน์เอาเริ่มเบียดดีเริ่มเบียดดีเริ่มเบียดดีสู้เจ้าแม่ธรรมเนียมเริ่มเบียดใจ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 มาใจมาอยู่ใจมาอยู่พยายามจี้อย่างเดียวพยายามมือจี้อย่างเดียวจะใช้มีดจี้ปืนจี้ระเบิดจี้ตอนนี้ถามนะจ๊ะว่าจะอยู่หรือเปล่าเอาแล้วจะอยู่ไม่อยู่ต้องสู้ตายเข้าไหวแหวนอย่างเดียวสู้มาสู้มาสู้แบบที่ตาสุดท้ายก็
หมดเกียร์ว่างพวด
เข้าเส้นชัย